ก็เกือบไปแล้วนะโอ้โหแกรมพอตเตอร์ยอมรับนะจังหวะแฮนด์บอลของเตียโกซิลวาอาจจะเป็นใบแดงได้เลย
Chelsea, Chelsea, no one can stop us now.
กุนซือของเชลซีอย่างแกรมพอตเตอร์นะโอ้โหล่าสุดนะออกมายอมรับนะว่าพวกเขาค่อนข้างโชคดีมากนะที่เตียโกซิลวาอยู่ในสนามหลังจากจังหวะแฮนด์บอลในระหว่างเกมที่เฉือนชนะคริสตัลพาเลซไป1-2เหตุการณ์ดังกล่าวนั้นเกิดขึ้นในนาทีที่ 32นะระหว่างสิงห์บลูนั้นยังเป็นฝ่ายตามหลังเจ้าทีมอยู่1-0โดยประการหลังชาวบราซิลนะพลาดท่าเสียบอลให้จอร์แดนอายิวและล้มลงไปนะใช้มือเนี่ยโอ้โหไปคว้าบอลนะเพื่อไม่ให้กองหลังรายนี้นะเข้าไปยิงประตูได้แต่กลับได้แค่ใบเหลืองนะซึ่งสร้างความหงุดหงิดใจให้กับปาทริกเวร่านะโค้ชของคริสตัลพาเลซเป็นอย่างมากพอตเตอร์นั้นกล่าวหลังจบเกมผ่านทาง BBC Sport นะเขาบอกว่าผมคิดว่ามันคือจังหวะแบบเตะเราไปข้อเท็จจริงก็คือว่าเขายังไกลจากประตูช่วยเขาไว้และผลมันอาจจะออกเป็นแบบได้อีกแบบหนึ่งก็ได้ถ้ามันเป็นแบบนั้นมันเกือบไปมากๆผมเข้าใจได้ว่าทำไมวีร่าถึงหงุดหงิดมันคือจังหวะ 50-50 เลยเราพอใจกับผลงานการแข่งขันนี่เป็นที่ยากสำหรับการมาเยือนผมว่าเราเริ่มต้นได้ดีทีเดียวนะแต่ว่าเสียประตูจากจังหวะแรกในกรอบเขตโทษเลยต้องยกเครดิตให้กับพวกเด็กๆนะเขากลับมาได้ดีและไม่ปล่อยให้คอตกมันเป็นเรื่องที่ดีเสมอที่ตีเสมอได้และกลับมาสู่เกมเราต้องเอาตัวรอดมาจากช่วงเวลานั้นเพราะเขาเป็นทีมที่ดีและมีนักเตะที่อันตรายการตามหลังอยู่1ประตูนั้นกลับมาได้ด้วย3แต้มนั้นเป็นเรื่องที่ยอดเยี่ยมมากต้องยกเครดิตให้พวกนักเตะทุกคนเลยสำหรับแฟนเชลซีนะคิดเห็นและรู้สึกอะไรก็คอมเมนต์มาบอกพวกเราหน่อยนะครับ ก่อนจากกันไปนะครับแฟนเชลซีร่วมโดเนทหรือว่าสมัครสมาชิกนะเพียงเดือนละ20 บาทเท่านั้นนะครับเพื่อเป็นกำลังใจนะให้ผมทำคลิปต่อๆไปสำหรับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ